สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม วันนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวอะไหล่นะครับ จะเป็นตัวอะไหล่หัวแจ็คนะครับผมนะจะเป็นหัวแจ็คขนาด 6.5 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบหัวงอแบบนี้นะครับผม หัวงอแบบนี้ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวแจ็คสำหรับเอาไว้เชื่อมเองนะครับ เอาไว้ต่อสายเองนะครับผมนะก็หมุนมานะครับ ผมนะด้านในก็จะมีขั้วมีขานะครับ ด้านในนะครับ ผมเปิดออกมาแบบนี้นะครับ สักครู่ครับผมนี่นะครับ ผมก็จะมีขั้วมีขาเราใช้หัวแรงนะครับ ผมนะแล้วก็สายไฟนะครับ ผมนะบัดกรีจ้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนะเป็นหัวแจ็คนะครับ ผมนะหัวแจ็คกีตาร์หรือแบบใช้กับเครื่องเสียงต่างๆได้นะครับ ผมนะตัวนี้ก็จะเป็นของ Super Plug นะครับผม นี่เลยนะครับ ผมนะก็เจ้า หัวแจ็คนะครับ เชื่อมเองนะครับ Super Plug ตัวนี้นะครับ ผมนะหัว 6.5 แบบงอนะครับ ผมนะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หัวละ60 บาทนะครับ ผมนะก็ตรงปลายหัวก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ผมนะเป็นหัวแจ็คอย่างดีนะครับ ผม นี่เลยนะครับ ผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับ ผมนะหัวแจ็คแบบเชื่อมเองนะครับ แบบงอแบบนี้นะครับ ผมนะก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผมแล้วโอเคครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ